ครับ ในฐานะที่อยู่ด้วยกันมาเกือบจะสิบปีละระหว่างลุงนิลกับลุงติ๊กเนี่ย
ครับ
ในส่วนตัวของลุงนิลเนี่ยมีความประทับใจอะไรในตัวของลุงติ๊กมั่งหลังจากที่อยู่ด้วยกันมาเก้าปีตลอดเก้าปีจะสิบปีแล้วเข้าปีนี้ปีที่สิบเนี่ยมีความประทับใจอะไรกับลุงติ๊กมั่งครับ
เยอะเลยนะ แต่ที่สุดๆคือเขาจริงใจครับ
อืม
พูดจริงทำจริงนะครับแล้วก็ ซื่อสัตย์แล้วก็ไว้วางใจกัน
อืม
นะครับมีอะไรก็บอก ทำให้เราเนี่ยคิด บางครั้งนึกนึกเหมือนกับน้องชายเลย
ครับ อืม
ผมรักเขาผมผมรักเขาถ้าว่ามากกว่าเขาคงพูดไม่ได้นะแต่พอกับน้องเลยเหมือนกับน้องชายคนหนึ่ง
ครับ
หลังจากที่เราตัดสินใจ เดินตามรอยเท้าพ่อด้วยกันมานะครับมีบางครั้งบ้างนะครับที่อาจจะ มุมมองเราไม่เหมือนกันแต่แค่เรามาคุยกันปรึกษากันก็เข้าใจกันนะครับเคยนะไม่ใช่ไม่เคยเคยเคยไม่ถึงกับโกรธนะครับแต่ว่าเคยเคยเถียงกันเลยแหละ
ครับ ครับ อืม อืม
เฮ้ยอันนี้ไม่ได้เฮ้ยอันนี้ได้แต่ว่าพอเสร็จแล้วคนเรานะครับต่างจิตต่างใจนะครับ
อืม ครับ
อาจจะมีบ้างที่เรามองไม่ตรงกันไงพอเรามาแจมกันมาคุยกันเออใช่โอเค
อืม
เนี่ยก็เข้าใจกันเพราะฉะนั้น มาอยู่ที่นี่จนบางครั้งก็ สงสารครอบครัวเขานะ
ครับ
ลูกเขาสองคนเมียอีกหนึ่งคน
อืม
หมูอีกเป็นร้อยๆคิดดูสิ
ครับ
แต่เขายังมาช่วยเราอยู่ตรงนี้ได้ก็ประทับใจแล้วละครับ
ครับครับ
คุ้มนะครับที่ได้เจอเขาภูมิใจที่สุดครับ
ครับ และในส่วนของลุงติ๊กครับประทับใจในส่วนของลุงนิลตรงไหน
พอเรามาอยู่ที่นี่ก็เราอยู่กันเหมือนพี่เหมือนน้อง
ครับ
ไม่ได้คิดมีอะไรก็จะกินอะไรก็ทำกินได้ตลอดเวลายี่สิบสี่
ครับ อืม
ผมก็อยู่แบบนี้ก็คิดว่าเหมือนบ้านเอง
อืม
อยู่เหมือนบ้านเองก็คืองานทุกอย่างเราต้องช่วยหมดเราต้องช่วยดูแลทุกอย่าง
อืม
ทุกด้าน
อืม
ก็คือถ้าเราอยู่ข้างในนี่ถ้าเขาไม่อยู่ ก็คือถ้าคนนอกไม่ว่าลูกหรือว่าหลานเขาผมก็จะมาเอาของหมดสิทธิ์ไม่ให้เด็ดขาดถ้าต้องไม่ให้คุยเขาเองเพราะเราตัดสินใจไม่ได้ตรงนั้น
อืม อืม ครับ
ใช่ไหมเพราะไม่ใช่ของของเรา
อืม
ทุกอย่าง ทุกเรื่องข้างในเนี่ย
ครับ
ก็คือเราต้องช่วยเขาดูแล
อืม
มีเรื่องอะไรสนุกสนุกไหมครับตั้งแต่สิบปีที่อยู่ด้วยกันมาเรื่องขำๆเลยฮาๆ
ที่ที่เล่าไปปุ๊บแล้วต้องนึกถึงลุงนิลทุกครั้งเลยเล่าไปปุ๊บนึกถึงลุงติ๊กทุกครั้งเลยอะไรเงี้ย
ก็ได้มีช่วงใหม่ๆนะครับก็ก็เป็นเรื่องขำๆนะที่ บางครั้งคือคนไม่ค่อยเคยขึ้นเวทีนะครับไม่เคยพูด
ครับ
ไม่เคยพูดบนเวทีอะไรอย่างเงี้ยบางทีผมก็แกล้งเขาคืออยากให้เขา มีชั่วโมงบินว่างั้นนะนะ
อ่า
ครับ
ให้เขาเก่งอ่ะแล้วก็ไม่บอกเขา
ครับ
นั่งๆอย่างเงี้ย
อ๋อ
ก็ อยากให้เขาได้ขึ้นไป
อ่า
แบ่งปันบอกกล่าวกับแขกผู้มาเยือนอะไรเงี้ยบางทีก็มาอยู่ใกล้ๆเราก็แกล้ง
ครับ
ครับก็ยังมีคนคนหนึ่งนะพอเข้ามาอยู่ในเศรษฐกิจพอเพียงแล้วก็เออประทับใจแล้วก็ชอบรู้สึกว่าเขาเออใช้ได้เลยเขาชอบอ่ะเพราะฉะนั้นอยากให้เขาขึ้นมาแบ่งปันให้กับพวกเราฟังทีเพราะฉะนั้นพบกับน้องติ๊กเลยครับโอ้งงว่าอะไรวะ <laughs> ก็ตกใจนะแต่เขาก็ทำได้นะครับพอขึ้นปุ๊บตอนแรกก็เอออาจจะตะกุกตะกุกตะกักบ้างใช่ไหม
ครับ อ่า
อ่าฮะ
ครับ
แต่มาณวันนี้ ตอนนี้นะถ้าจับไมค์แล้วไม่วางแล้ว
พลิ้วเลยนะเนี่ย
ตกบอตอนนี้เอาไมค์ไปล่อก็ขึ้นแล้ว
เออ อ่า
แล้วลุงติ๊กครับวันนั้นพอได้โดนหักหลังละขึ้นเวทีเป็นไงบ้างตื่นเต้นไหมครับหรือว่าสนุก
ตื่นเต้นวันนั้นสั่นเกือบตายเลย
<laughs>
<laughs> วันวันนั้นสั่นเลยผมพูดได้ไม่กี่คำ <laughs> แต่ผมสั่นส่งไปก็
ครับ
แกไม่เคยบอกเลย
ฮะ
อ๋อ
ไม่เคยบอกเราสักคำ
ไม่ต้อง
แกเอากระดาษส่งให้ดูกระดาษนี่นะเราก็ดูแต่ก็แต่ก็เรามันหัวไวดูแล้วก็จำหัวข้อก็พูดตามหัวข้อแต่
ครับ
อ่า
พูดไม่นานหรอกแต่วันนั้นยอมรับว่า สั่นหมดทั้งตัวเลยไม่เคยเลยวันนั้น
ไม่ไปรบมาแล้วก็ไม่กลัวเข้าขนาดขึ้นเวทีเลยนะ
อ่าท้ายที่สุดนะครับ มีอะไรที่ลุงนินอยากบอกกับลุงติ๊กบ้างวันนี้นะครับเอาวันนี้ตลอดเวลาที่ผ่านมาอยู่ด้วยกันมาเก้าปีแล้วลุงนินมีอะไรอยากจะบอกลุงติ๊กบ้างไหมครับ
ครับ ก็ก็อยากจะบอกกับเขาว่าบางครั้ง ถ้ารู้สึกว่ามันหนักไปอะนะ ก็ อยากให้เขาคิดว่าอันนั้นคือหวังดีนะครับ คนเราก็ผิดบ้างนะขอโทษ
อ่า
นะ
ครับ
<laughs> บางครั้งที่ทำหนักๆไปบางทีก็อาจจะแกล้งเขาบ้างอะไรบ้างเพื่อให้เขาแกร่งขึ้นมาเท่านั้นเองก็อยากจะให้เขาเป็นเมล็ดพันธุ์รุ่นใหม่ที่แกร่งขึ้นมาอีกคนหนึ่งไงแต่ก็ตอนนี้ก็สมใจเราแล้วนะครับเราภูมิใจแล้ว
ครับ
ที่เขามาอยู่ตรงนี้กับเรา
ครับในส่วนของลุงติ๊กนะครับมีอะไรอยากจะบอกลุงนินบ้างไหมครับ
ไม่ผมมาทำอยู่ตรงนี้ถ้าผมไม่เจอแกผมก็ไม่ได้มาทำตรงนี้นะ
อ่าฮะ
เมื่อสมัยนั้นผมเมาลูกหมูตอนนั้นผมทำทฤษฎีใหม่
อืม
มาถึงขุดบ่อขุดอะไรก็คือ เราเป็นคนที่ดวงดีที่มี
ครับ
มีเสร็จแล้วมาเอาลูกหมู ไอตอนก่อนเนี่ยแกถ่ายทำแกก็ไม่ได้บอกให้เรารู้
ครับ
หลายครั้งนะบางทีทีวีถ่ายบางทีผมหนี
อืม
<laughs> ผมบอกผมไม่อยู่
อืม
ผมหนีแต่เที่ยวนี้เลยจำเป็น แกก็ทำอยากให้เรา ดี พูดง่ายๆอยากให้เรา ก็คือตอนนี้ ก็ผมช่วยเขาเต็มที่
ครับ
ทุกเรื่องทุกอย่างอยู่แล้ว
อืม
ก็เราอยู่กันเหมือนพี่เหมือนน้องกันก็อยู่กันสองคน
อืม
กลางคืนพอเย็นก็ <laughs> ห้องไกลห้องมัน
อืม
ก็อยู่กันแบบนี้
ครับและนี่ก็คือสองสิงห์นะครับที่ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันบนผืนแผ่นดินบนหัวใจเดียวกันนะครับที่อาศัยความพอเพียงเป็นหลักการในการนำพาชีวิตไปดำเนินชีวิตมาจนถึงทุกวันนี้นะครับแล้วก็แบ่งปันร่วมแบ่งปันประสบการณ์ที่มีกับทุกๆคนที่ผ่านเข้ามาแล้วก็คิดที่อยากจะเรียนรู้และใช้เศรษฐกิจพอเพียงของ ในหลวงของเรานะครับในการนำพาชีวิต ให้พ้นกับอุปสรรคต่างๆนะครับและนี่ก็คือสองปราชญ์นะครับขอเสียงปรบมือให้กับทั้งสองท่านนะครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณ
สวัสดี
ขอบคุณครับ
ครับ
ครับสวัสดีครับ
จากที่เราได้พูดคุยและศึกษาในเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียงกับลุงนิลและลุงติ๊กนะครับ ไม่ใช่เรื่องของเศรษฐกิจพอเพียงสามารถทำในเรื่องของเกษตรได้นะครับ ทุกสายอาชีพนั้นเราสามารถพอเพียงได้ เพียงแค่เริ่มจากใจที่พอเพียงนั่นเองครับ
ใช่ครับให้เราปลูกทุกอย่างที่เราชอบกินนะครับแล้วก็กินทุกอย่างที่เราปลูก
อ่า
นะครับสิ่งที่เราสำคัญที่สุดในใจเราต้องปลูกจิตสำนึกในใจเราให้ได้ก่อน
อ่าฮะในเรื่องของพอเพียงนั่นเอง
นะครับ ครับ และนี่ก็คือทั้งหมดของรายการหาเรื่องคุยในเทปพิเศษในวันนี้นะครับสำหรับคุณผู้ชมที่ชื่นชอบให้เราออกมา
ครับ อ่าเปลี่ยนบรรยากาศใหม่ๆบ้าง
ทำ อ่าทำบรรยากาศใหม่ๆบ้างก็เขียนจดหมายหรือว่าส่ง
อ่าส่งอีเมลมาก็ได้
อีเมลมาบอกเราว่าเอ้ยอยากไปทำนู่นไปทำนี่ให้เราไปดูนั่นไปดูนี่
อ่าฮะ
นะครับก็ติดต่อเรามาทางที่อยู่ข้างล่างนี้
โอเค
นะครับสำหรับวันนี้เราสองคนต้องขอลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่ในเทปโอกาสพิเศษหน้า
โอเค
สำหรับวันนี้เราสองคนต้องลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับ
ครับ
ก่อนอื่นนะครับอยากให้ย้อนกลับมามองตัวเองให้ชัดนะครับ แล้วก็ค้นหาตัวเองให้เจอว่า เราเกิดมาทำไม แล้วอยู่ต่อไปเพื่ออะไร อย่าลืมนะครับ ชีวิตเราแสนสั้นนะครับ ไม่ได้อยู่ถึงพันปีหรอก ได้ร้อยปีก็นับว่าบุญเกิดมาชาตินี้เคยคิดบ้างไหมว่าเราจะตอบแทนบุญคุณแผ่นดินอย่างไร รักในหลวงและจะช่วยพระองค์ท่านอย่างไรบ้างที่จะทำให้ท่านมีความสุข ท่านเหนื่อยกับเรามามากแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเราสมควรแล้วที่จะ ช่วยท่าน แค่ทำให้ตัวเองนี่แหละตัวเรานี่แหละมีความสุข มีของกินพอกินมีบ้านพออยู่มีของใช้พอใช้ท่านก็มีความสุขแล้วนะครับไม่ต้องหอบอะไรมากมายไปถวายพระองค์ท่านเนาะในเมื่อเราไม่มีแต่ถ้ามีก็เอาไปเถอะไม่เป็นไรแต่ถ้าเราไม่มีแค่คิด ในสิ่งที่ดีพูดในสิ่งที่ดีนะครับทำในสิ่งที่ดีมีน้ำใจต่อผู้อื่นแล้วก็ยืนบนความพอเพียงครับ
ไม่เศรษฐกิจพอเพียงคนเรามีวิถีเลือกใช่ไหมเรียนให้สูงที่สุด เรียนให้สูงที่สุดแล้วก็กลับมาพัฒนาบ้านเรา ให้มีศักยภาพในบ้านเราในท้องถิ่นบ้านเราของกินของใช้มีเยอะแยะเรามาทำ ถ้าเราหา หาทำหากินหาใช้เป็นเยอะแยะมีเยอะแยะรอบ ตัวเรามีหมด ทุกที่ไม่ใช่เฉพาะในเมือง ใช่ไหมพอเรียนจบบางคนก็ส่งลูกหลานไปเรียนจบไปหลงแสงสีก็ไปอยู่ในเมืองลืมตัวไปเลยแต่แล้วมันไม่เหลือนะไม่เหลืออะไรกลับมา พอมาพอมาคิดได้มันก็ สายไปแล้วอย่างกับผม อยู่มาสิบกว่าปีกรุงเทพ มันไม่ได้เหลืออะไรเลย หลังจากเรากลับมาอยู่นี่ความกินอยู่มันก็ดีขึ้นหมดทุกสิ่งทุกอย่างก็เลยก็ต้องมาทำตรงนี้ อยากจะบอกกับคนกรุงเทพว่า ถ้า ถ้าบ้านอยู่ต่างจังหวัด ให้เรากลับมา กลับมาแล้วก็มาทำกินที่บ้านเราจะดีกว่าเพราะกรุงเทพแออัด ทำมัวอยู่กันยังไงก็เป็นเวลาเร่งด่วนหมดก็คือรถติดอะไรสารพัด เวลามันแข่งกับเวลา เราอยู่บ้านเราเราลุกขึ้นมาป่าไหนนึกจะทำอะไรก็ให้รู้จักกินจักใช้เราอยู่ได้สบายแล้ว ก็เราไม่ต้องไปกลัวอะไรแล้วทั้งสิ้นก็มาอยู่แบบพอเพียง อยู่ในเศรษฐกิจพอเพียงก็คือบอกคนนู้นคนนี้บอกลูกลูกหลานให้ทำต่อไปแค่นั้นเองครับ